ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล ผู้บริหารสถานศึกษา นายเกรียงไกร กัมมณีผู้อำนวยการโรงเรียนปลาเค้าหนองน้ำเที่ยงด้วยความยินดียิ่ง การปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ในระยะเวลา หก เดือนที่ผ่านมา โรงเรียนปลาเค้าหนองน้ำเที่ยงได้ดำเนินการตามกรอบนโยบาย การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัด ห้า ด้านดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง การกำหนดนโยบายการบริหารจัดการศึกษาสถานศึกษา โรงเรียนร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา ได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบาย กลยุทธ์สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ โรงเรียนมีการกำหนดการบริหารด้วยการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มีการประกาศมาตรฐานการศึกษา และกำหนดค่าเป้าหมายอย่างชัดเจน จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี กำหนดโครงสร้างการบริหารงานและแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารงานทั้งสี่ฝ่าย ใช้กระบวนการนิเทศและการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ในการพัฒนา ด้านที่สอง การบริหารการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีกระบวนการบริหารจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับการศึกษาขั้นพื้นฐานและความต้องการของบริบทชุมชน มอบนโยบายให้ครูจัดทำแผนการสอนที่มีกิจกรรมให้นักเรียนได้ปฏิบัติการด้วยการเรียนการสอนโดยเน้นนักเรียนเป็นสำคัญ เช่น Active Learning สเต็ม สนับสนุนการผลิตสื่อและนวัตกรรม และส่งเสริมให้นักเรียนได้ใช้สื่อและเทคโนโลยีในการค้นคว้าข้อมูล นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีการปรับปรุงรูปแบบการเรียนการสอน ตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาต่างดังนี้ การเรียนแบบ On Hand ออนไลน์ On Demand และ On Air ด้านที่สาม การบริหารจัดการทั่วไปของสถานศึกษา ด้านการบริหารการจัดการงบประมาณการเงินและทรัพย์สิน โรงเรียนดำเนินการตามระเบียบการเงินและทรัพย์สินให้ถูกต้อง ตามกฎ ระเบียบ แบบแผนของทางราชการ มีความโปร่งใสเป็นปัจจุบันตรวจสอบได้ ด้านการบริหารและการพัฒนาบุคลากร มีการกำหนดมาตรฐานการปฏิบัติงานส่งเสริมให้บุคลากรเข้ารับการอบรม และพัฒนางานด้วยกระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ หรือ พี แอล ซี ด้านการบริหารจัดการอาคารสถานที่ โรงเรียนได้ใช้อาคารเรียนให้เกิดประโยชน์สูงสุด ตามบริบทของโรงเรียน สร้างบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยจัดสวนหย่อมบริเวณต่างๆของโรงเรียน ตามโครงการโรงเรียนสะอาด บรรยากาศน่าเรียนเพื่อสนองนโยบายของสปป.อำนาจเจริญ ด้านการบริหารจัดการนักเรียน มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ดำเนินการคัดกรองนักเรียน และจัดเก็บข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล ด้านที่สี่ การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองโดยยึดหลักสมรรถนะ ได้จัดทำแผนพัฒนาตนเอง และดำเนินการตามแผน โดยมุ่งผลสัมฤทธิ์เป็นหลัก เพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุดได้เข้าร่วมการประชุม อบรม สัมมนา ศึกษาดูงาน เพื่อประโยชน์ต่อการบริหาร พัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการพัฒนางาน พัฒนาวิชาชีพ ตามหลักการคลองตน คลองคน คลองงาน ด้านที่ห้า ด้านอื่นๆที่ได้รับมอบหมายตามจุดเน้นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนดำเนินการสนับสนุน และส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ และทักษะที่จำเป็นตามหลักสูตร ส่งผลให้ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผลการทดสอบความสามารถขั้นพื้นฐานระดับชาติ หรือ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผลการพัฒนาดังนี้ กลุ่มสาระวิชาภาษาไทย ได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ สี่สิบแปดจุดสี่ศูนย์ มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ หนึ่งจุดศูนย์หก กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ได้คะแนนเฉลี่ย สามสิบสองจุดห้าศูนย์ มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ สองจุดห้าหนึ่ง กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ได้คะแนนเฉลี่ย สี่สิบสามจุดหนึ่งสาม มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ สี่จุดสามห้า กลุ่มสาระภาษาอังกฤษได้คะแนนเฉลี่ย สี่สิบหกจุดแปดแปด มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ สามจุดสามสาม กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ และกลุ่มสาระภาษาอังกฤษ มีคะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้น สามจุดศูนย์ศูนย์ สิบจุดศูนย์แปด และ สิบสามจุดหกสาม เมื่อเทียบกับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และผลการทดสอบ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วิชาภาษาไทยมีค่าเฉลี่ยร้อยละ สี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับเขตพื้นที่ สองจุดห้าสอง วิชาคณิตศาสตร์ มีค่าเฉลี่ยร้อยละ ห้าสิบหกจุดหนึ่งสอง มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับเขตพื้นที่ สิบเจ็ดจุดหกหนึ่ง และค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ สิบห้าจุดหกห้า รวมเฉลี่ยทั้งสองด้าน มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ สิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ด ผลการทดสอบการอ่านเขียนหรือ อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนนักเรียนทั้งหมด สิบเจ็ด คน ผลเป็นดังนี้ ความสามารถในการอ่านออกเสียงร้อยละ แปดสิบเก้าจุดสามสาม ความสามารถในการอ่านรู้เรื่องร้อยละ แปดสิบจุดห้าศูนย์ และผลรวมสองสมรรถนะมีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ สิบเอ็ดจุดแปดเก้า จากผลการส่งเสริมพัฒนาสถานศึกษา เพื่อยกระดับมาตรฐาน รักษามาตรฐาน และพัฒนาสู่ความเป็นเลิศที่สอดคล้องกับแนวทางการปฏิรูปการศึกษา ทำให้โรงเรียนมีผลงานดีเด่นดังนี้ โรงเรียนผ่านการประเมินรอบที่สอง บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนผ่านการผ่อนผันการใช้อาคารสถานที่สถาบันการศึกษา สะอาด ปลอดภัย ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า โรงเรียนมีคะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สูงกว่าระดับประเทศประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนได้รับเกียรติบัตรผ่านการประเมินโรงเรียนปลอดบุหรี่ ภายใต้การสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส โรงเรียนได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาสพท เอ พี Honda วิ่ง สามสิบเอ็ด ขาครั้งที่ สิบเก้า ก้าวกล้าสามัคคีสัญจร รอบคัดเลือกทั่วประเทศด้วยสถิติ สิบเอ็ดจุดสามหก วินาที โรงเรียนผ่านการประเมินสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนได้ผ่านการประเมินระดับหนึ่งดาว โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพท และรายงานผลการดำเนินการโรงเรียนคุณธรรม สพท เพื่อประเมินระดับสองดาว ผู้บริหารสถานศึกษาได้รับเกียรติบัตรผ่านเกณฑ์ระดับคุณภาพดีเด่น นวัตกรรมด้านการบริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ขอขอบคุณค่ะ